สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาอยู่กับสอง kham bao lao กันเนาะ
พบกับสองสายกีมือครับ
อาตี <laughs> เมื่อผุนหม้อนี่อยู่ ติดเกมขนาดทุกคน ตะกล่องก่อนเฮ้ย คุ้ย วันนี้สิพาทุกคนมาอันนี้เนาะ ย่างดิน นำทางเนาะ สิไป ส่วนหมู ไปเบิ่งน้ำเหลืองหมดเลย
โอ้ยโมเมนอ๋อ
<laughs> เอา
คือคือคือ
เอาดี
โมเมนเบิ่งน้ำเดือดน้ำเดือด
สิไปส่วนเพิ่นไปเบิ่งน้ำเหลือง
โอ้ยส่วนเขาเทเขาบ่า
อ๋อ
แอลบ่ดีเด้อ
โอ้ยว่าคอย โอ้ยไปเบิ่งน้ำเหลืองเนาะ
เขาเทเขาบ่า
เขาใส่อีกโอ้ยหมอนี่บอกไปเลย อืมจะร้อนเกมผมนะ
กินเหล้ากินเบียร์
อืมเกี่ยวกินเบียร์เนาะ
ไปไปไป
ส่วนเพิ่นไปเบิ่งน้ำเหลือง แล้วเพิ่นมาแต่หน้าแล้วบ่ดิ ไป
เลย
ฮะ
เรื่องเหลืองอยู่
เบิ่งนั่นแหละเนาะ เบิ่งบักศิลาอยู่เพื่อนเพื่อนเนาะ เนาะ คนถอคนทางเนาะ คนทางก็สิเต็มไปแต่ขี้งัวขี้ควายแหละทุกคนนะ ถ้าย่อก็ยืนที่สร้างให้ โอ้โห มาตีมาตีอุ้ย ตอนนั้นก็ยังอยู่พุ่น ยืนเกมเนาะทุกคนเนาะ เฮาสิไปเบิ่งสีดาเนาะอยู่เพื่อนเพิ่น ว่า ยังหรือบ่ แล้วก็สิลอง ชวนเพิ่นว่าไปเบิ่งเรื่องบ่มื้อนี้ ไป เบิ่งเรื่องงานอันนั้นเนาะงานแจกเขาเนาะเขาจ้างเรื่องมา บางทีก็สิไปบางทีก็ บ่ได้ไปเนาะ มาแต่หน้าแล้วบ่ดิ ย่างไว้ได้ย่างไว้ได้ สิไปหา เอาบัก ศิลาแล้วนี่ วันนี้เกาผมแบบบ้าเนาะ มันปกหน้าปกตาหลาย ก็เลยเกาไว้ เจอกันที่ไหนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ฮอดเฮือนไปแล้วทุกคนเนาะ ถ้าเพิ่น ก่อนจะหน่อย เพิ่นบ่ทันมาแต่หน้าเนาะ ว่า เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งบักศิลาเพิ่นเนาะโอ้ดอกไม้ก็งามเป็นงามเนาะ ดอกไม้ โคนทางหลังเพิ่นก็แม่น ที่ดึกก็ดีไป เบิ่งบักสีดาเนาะ นี่บักสีดาเพิ่นสงสัยค่าขนเขาไว้จะเด้ซั่นเดียว โอ้ บักสีดาเพิ่นเนาะ ว้า มันมืดแล้วทุกคนเนาะ มันก็เริ่มมืดแล้ว ห้าโมงปลาย เดี๋ยวหกโมงแล้ว สีดาเพื่อนเพิ่นนี่ก็หลายแท้เนาะ นี่ นี่ ถ้าเพิ่นมาแต่นาก่อนเนาะ จั่งสิชวนสิถามเพิ่นว่าสิไปบ่ เบิ่งเรื่องมื้อแลงเนาะ ฝนก็สิตกแล้วเดะพู้น ออกอื้ออื้อมาอีกแล้ว สีดาหลายมาก สายเกม เกมผีพาย โอ้ยดูกันเนาะ โอ้ยดูเนาะ สับสับเนาะ สับยิงสับยิงเลย กกสีดาเพื่อนเพิ่นก็หลายเว้ย โอ้นี่ก็กกหนึ่ง อยู่พู้นก็กกหนึ่ง ดอกไม้ก็หลาย ถ้าเพิ่นมาก่อนเนาะ โอ้นี่พวกมาแต่นา กำลังย่างมาพู้นเนาะ พู้น แวบๆๆพู้นเนาะ เพิ่นก็มาแต่นาเนาะ
เรามาตรงนี้เลยบ่เนี่ย
ดี ตัวใหญ่เติบเนาะแล่นเนาะ
แกงจี เอาผมให้ก่อน โอ้
ซักงัวเนาะ
ได้
เพิ่นก็ เราซักงัวเนาะ งัวเราเป็นขาลอย
เจ็บขา
จะได้มื้อแลงเราไปบ่
หึ
หรือว่าจั่งใด
มาจาก
บ่จัก
ก็เราไปบุญซื่อเราไปบุญซื่อบ่ไปได้ใจ
เออ ไปติ
ไปบุญเนาะมีตาเอาสิบมาวันไปเลยเนาะ
ไปเลย ว่าแต่มีน้ำมันรถ เราแตนไปแล้วเนาะ
เคยแต่
เราแตนไปแล้วเนาะ มันจั่งคักคือไปนั่น เออ ปีกายเนาะไปบุญน่ะเนาะ โรงแรมบ่
ตัวลาย
โอ้ย บุญโรงแรมหั้นน่ะ แม่นบ่
โอ้เออ กูไปกับ
เอา
ไปกับมึง
บ่ติ
บ่เออกูไปกับไปมอสอด
อืม
พอดีเห็นมึง
โอ้ รถก็แล่นเลยเนาะ
โอ้เก็บมันบ่ได้เดี๋ยว ไปทำการเบ็ดเอาหัวทิ้งท้าย หัวทิ้งท้าย
สิทำการอบแลเพิ่นว่า
กับหัวกับหัวกับหัวขา
ปลดออกที่ว่าหมวกหั้น
ผมเป็นเหยื่อแล้ว
<laughs>
ไปจะไปตายบ้านนี่
โอ้ย คนหล่อ คนหล่อสิอายจั่งใด
เอาหัวทิ้งท้าย
โอ้ มึงเบิ่งผมกู
หัวขาได้
พูดที่
หัวขาขาเนี่ย
ไป
ขากูเนี่ย ไปคุยกันนะ
อืม
สู้
สู้
ใส่เบ็ดได้เหรอกูอยากเบ็ดบ่
คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะ เพิ่นว่าไปไปเพิ่นว่ามื้อแลงขี่รถอีแต๊นไปเพิ่นว่า
ซื้อรถว่ารถอีแตนไปโรงเรียนนะ
เออ ปีกายติ
บ่ปีกายมั้งเออเป็นที่เราปีกาย
แม่นบ่ปีกายแต่ว่าเรารถอีแต๊นไปโรงเรียน บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเนาะว่าสิเฮ็ดคลิปหยัง
เอาจัก สามสี่หัว
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะ
เนี่ย
เจอกันคลิปหน้า